โมคคัลลานะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
หลายคืนแล้ว ตอนข้านั่งทำสมาธิความคิดถึงแม่ก็ผุดขึ้นมา ตอนยังเด็ก ข้าทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจทำร้ายนาง และนั่นคือ เหตุผลที่ข้าเศร้า ข้าไม่เคยทำอะไรให้นางตอนยังอยู่แต่ข้าปรารถนาจะทำบางอย่าง เพื่อให้นางไปสู่สุคติ ทุกครั้งที่ข้าได้เห็น ท่านแม่ท่านแม่ ความฝันนั้นทำให้ข้ากระวนกระวาย มันหมายความว่าอะไร
โมคคัลลานะ ตอนที่แม่เจ้ายังอยู่นั้น นางทำเรื่องไม่ดีหรือเปล่า
นางพูดร้ายจิตใจไม่ดีชอบนินทา นางสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว ข้าจะช่วยแก้ไขสิ่ง ที่แม่ทำได้ยังไง ถึงยังไงซะ นางก็เป็นแม่ ข้าจะชดใช้ให้นางได้ยังไง ท่านโปรดชี้ทาง ให้ข้าด้วยเถิด
เห็นความรักของเจ้าที่มีต่อแม่แล้ว แม้นางจะทำกรรมไม่ดีไว้ ทำให้เราประทับใจมาก หนี้ที่เรามีต่อพ่อแม่เหมือนกับท้องฟ้า ไม่ว่าวันหรือคืน พวกเราที่เกิดเป็นมนุษย์นั้นควรจดจำไว้ การกตัญญูในบุญคุณของพ่อแม่ คือการใช้ชีวิต อย่างสงบและดีงาม สร้างบุญกุศล และอุทิศบุญกุศลนั้น ให้แก่พ่อแม่ของเจ้าเถิด ชีวิตเจ้าเป็นแบบนั้นโมคคัลลานะ เจ้าใช้ชีวิตในอุดมคติคือรับใช้ธรรมรับส่งธรรมและรักสงบ ถ้าเจ้าอุทิศผลบุญของเจ้าให้กับพ่อแม่ของเจ้าแล้ว มันจะช่วยให้พวกเขาได้รับอานิสงส์ด้วย
ข้าจะทำ
ในวันมหาปรวนาเจ้า